เฮ้ย ขออะไรนาย นายขออะไรขอสามชาตินะ เออ โอ้โหมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคนผมเพิ่งเคยเห็น อ่างน้ำบนเขา
เข้าใกล้2 เมตรระวังตกหน้าผาผาผา โอ้ คนดู
วันนี้เราจะออกไปซ่ากันนะครับผมเราด้วยคอนเซปต์ที่ว่าวันนี้ no have a love we are the lone we are the Yamaha champion เฮ้ วันนี้บอกเลยว่ามีแต่ฝูง Yamaha นะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับรุ่นพี่อย่าง R1M เป็นไง R1M เมื่อกี้ปากนี่ V4 แล้วนะเมื่อกี้นี่ R7 และก็ R6 นะครับก็ไปกัน3คนนี่แหละคือแก๊งเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนที่ว่าแก๊ง CPE แก๊ง Computer Engineering นะครับผมนี่นะครับผมพี่เทพเพิ่งจะรับรถได้ไม่กี่เดือนไม่กี่สัปดาห์นะครับผมก็ตอนนี้อะไรมันที่เห็นเติมขึ้นมาเนี่ยมีกันรอยแล้วก็ กันลื่นสุดว่ะพักเท้ามึงจะใส่ทำไมมึงไม่มีเมีย กูก็เหมือนกันกูไม่มีเมียเห็นไหมไอ้อาร์มก็ไม่มีเมียคือเราแก๊งโสดไงเพื่อน
ก็ไปถอดให้
มึงต้องถอดมึงอยู่แก๊งโสดมึงจะมามีพักเท้าไม่ได้ มึงเห็นไหมรถคนโสดเขามีพักเท้ากันที่ไหนแบบนี้ไม่ให้เข้าแก๊งคนโสดนะเว้ยนะเนาะดูมึงแต่งตัวขับบิ๊กไบค์ให้มันดูกระฉับกระเฉงหน่อยเฮดูใส่เสื้อยืดมึงดูเห็นเลซ่าทำเป็นตัวอย่างไหมเสื้อหนังเต็มสูทเห็นไหม
มันร้อน
<laughs> ร้อนก็ต้องทนเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันเรียกว่าทีมยามาฮ่าโสดซ่าสามสหายสามสหายสายโสดไม่ใช่สายสูบนะ เฮ้ย enduro เราพวกเราชาว enduro สวัสดีครับพี่ KX พี่เขาไม่เข้าป่าว่ะพี่เขาเอารถเข้าป่ามาเข้าในเมืองมันไม่ใช่อ่ะพี่ รถมันคงจะแบบว่าโอ้ยพาเข้าป่าสักทีพาไปกินทรายหน่อย มึงแน่ใจนะมึงจะมาทางนี้ โดนพี่กษัตริย์นะมึงโอ้เหม็นหมวกกันน็อกทุกคนเมื่อวานนี้ผมไป ถ่ายคลิปมา แล้วฝนตก หมวกมันมีกลิ่น มึงขี่รถสู้พี่เทพไม่ได้เลยว่ะ พี่เทพเพิ่งรับรถ2 อาทิตย์เองนะมึง พี่เทพกูนี่ขับอย่างเฟี้ยวอ่ะ เป็นไง พี่เทพกู biker ในเมืองตัวจริงครับบอกตรง เดี๋ยวมึงโดนเปลี่ยนท่อมามึงโดนจับท่อแล้วมึงก็จะชินในเทพมึง ตอนนี้อาจจะใส่ท่อเดิมอยู่เห็นบอกว่าได้สั่งท่อแต่งมาละคอยดูนะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปฟังท่อเทพของมันดู เสียงมันจะเป็นยังไง เฮ้ยนักแข่งอาร์มว่ะ เรียกว่าทริปนี้นี่เป็นแบบว่าทริปแบบ ย้อนคำมั่นสัญญากันไว้นะครับผมตั้งแต่สมัยพวกเรายังเรียนวิศวะด้วยกันนะครับผมสามหนุ่มสามมุมที่ชื่นชอบบิ๊กไบค์เป็นงานอดิเรกของเขานะครับผม เวลาอาจารย์สอนก็จะชอบเอา MotoGP ขึ้นมาดูกันนะครับผม ย้อนไปสมัยนู้น นะครับผมอาจารย์สอนนี่เอา MotoGP มาดูกันโอ้โห เปโดซ่าตั้งแต่ยุคเปโดซ่า ยุคโรเลนโซ่อะเพราะว่ากูเรียนจบแล้วเราจะมาซื้อบิ๊กไบค์ขี่ด้วยกัน ผมก็ซื้อมาตั้งนาน ผมซื้อมาประมาณ4 ปีอาร์มมาซื้อ ไออาร์มขี่ได้ประมาณ2 ปีเทพมาซื้อ รอกันหน่อยครับผมทุกคน ความพร้อมของคนเราไม่เหมือนกันเนาะแต่ก็เราได้ทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม
เฮ้ยไบเกอร์ เสียววาบเลย <laughs> พี่หลวดตัดหน้าโดนพี่หลวดตัดหน้าเสียววาบ แอมรอก่อน เดี๋ยวรอยเทพก่อนเดี๋ยวขนาดรอยเทพเดี๋ยวพารีวิวคันนี้ ADV 350 ตัวนี้บอกเลยนะครับผมว่าเป็นเครื่องแบบ ESP พัดนะครับผมมีการหล่อเลี้ยงลูกสูบด้วย piston oil jet ซึ่งทำให้ อัตราการ ขับขี่แรงต้นกลางปลาย smooth ไหลลื่น ไอ้เทพมึงไม่มีสัญลักษณ์บอกเพื่อนเลยมึงต้องถูกอบรมนะเทพนะ มึงจะขี่แบบไม่มีสัญลักษณ์บอกเพื่อนไม่ได้ เทพมันไม่เคยออกทริป ไม่เคยออกทริปหลายคันอะ ไปหลายคันมันต้องส่งสัญญาณบอกกันเพื่อน เฮ้ยเสียงอย่างกับแมงวัน ขี่แบบไหนก็สนุกหมดแหละทุกคนลองเปิดใจเปลี่ยนดูลองขับเพิ่มสไตล์ขึ้นมาดูการขับขี่วิบากมันก็ช่วยหลายอย่างเหมือนกันช่วยให้ร่างกายเรา fit and firm แล้วก็เรารู้จักควบคุมรถได้ดีเวลารถมีอาการมันก็ทำให้เวลาเราขับขี่รถบิ๊กไบค์ดีขึ้น เวลาล้อหลังแบบส่ายหรือว่าสะบัด เราก็จะเคยผ่านมาแล้วเพราะว่าเราขี่วิบากมาวิบากนี่คือล้อหน้าล้อหลังนี่คือแบบ ดิ้นอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็เลยทำให้แบบเวลาเรามาขี่บิ๊กไบค์มันดีหน่อย มันไม่ค่อยหวิวไม่ค่อยกลัว ดีหมดครับผมขี่แบบไหนก็ดีหมดขอแค่ไม่ขี่กวนบ้านกวนเมืองเขาไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนก็เป็นพอแล้วนะครับผมทุกคน มันก็มีดราม่าทุกวงการแหละ ทำดียังโดนด่าเลยทุกคน เป็นอย่างนี้แหละเราต้องสู้ต่อไป แก๊งสายโสด ขี่ยามาฮ่าโสดได้ไงวะ ไม่รู้เสียเวลาอยู่กับเพื่อนเรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ ทำอะไรเหมือนวันวาน ด่าควายด่าเฮียล้อกันเล่นสมัยเด็ก ก็ไม่เด็กนะมหาลัยเนาะ มึงดู มึงต้องมีสัญลักษณ์แบบไออาร์มมึงเห็นไหมไอเทพ มึงต้องไปเรียนสัญลักษณ์นะเทพนะ มันจะได้ปลอดภัยขึ้นมาอีก พวกเราคือไบเกอร์สายโสด ทุกคนว่าวิธีการขี่รถบิ๊กไบค์นะ ขี่เร็วแล้วเบรก ซอกแซกซอกแซกแล้วขี่เร็วช้าเบรก ขี่ซอกแซกซอกแซกแล้วก็ไปเร็วแล้วก็ช้าเบรกแบบที่ผมทำกับประมาณว่าขี่104กลางๆขี่แบบไม่ต้องเบรก เล็งช่องว่างเอาแล้วก็มุดไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยทุกคนว่าแบบไหนมันขับขี่ปลอดภัยกว่ากัน แบบสมมติผมขี่104อย่างเงี้ยผมก็ไม่ต้องเบรกผมก็มุดเลย แล้วผมก็ไม่ต้องขี่เกิน104เหมือนอารมณ์ว่าขี่104ตลอดทางโดยไม่เบรกอะ กับขี่108กับ120สลับกันนะทุกคนว่าแบบไหนปลอดภัย คอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อย สไตล์ผมก็จะเป็นแบบขี่ไวสลับเบรกช้า ไวเบรกช้าไวอะไรประมาณนี้ ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมคนที่ขี่รถกระบะรถยนต์รถอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่ไม่จำเป็นต้องหลบให้พวกเรานะครับ ขี่ตามเลนของพวกพี่เลยแล้วพวกผมจะหามุดเองมันจะปลอดภัยกว่ากันดีกว่าพี่จะมาชิดซ้ายให้แล้วอ่านใจกันไม่ออก นะครับเดี๋ยวพวกผมหาทางมุดกันไปเองขอบคุณนะครับ ทุกคนว่า R7 กับ R6 อันไหนเท่กว่ากัน คันไหนแรงกว่ากันคอมเมนต์เลย R7 และ R6 เฮ้ยเรายกล้ออ่ะโอ้โหยกล้อได้เป็นร้อยร้อยโลเลยโคตรเท่เขาเรียกว่ายกยาวนะทุกคน โคตรเท่ กูอยากรู้ว่าอะไรอยู่ในกระเป๋ามึงวะ มึงขนมาเหมือนจะไปออกทริปเลยอ่ะ เออก็มาออกทริปแหละ
ทางไหนล่ะ ใช่เหรอวะ ตรงนี้เหรอ กูไม่เคยมาไกลกว่าขนาดนี้มาก่อนเลยเมื่อกี้ก็เลี้ยวขวาไปกิน ข้าวร้านอาหารแค่นั้น เฮ้ยมันมีอะไรสวยอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันน่าเอาวิบากมาดันจริงๆ Socialcam เนี่ย นี่ติดก้อนหินเนินนี่แหละ ว้าวนี่มันพลังงานนิวเคลียร์ชัดๆอันนี้เขาเรียกว่าโรงไฟฟ้าลำตะคอง ชลภาวัฒนา สวัสดีครับพี่ โอ้โหมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคนผมเพิ่งเคยเห็น อ่างน้ำบนเขา แล้วอ่างน้ำจะทำอะไรต่อครับทุกคนทีนี้ เป็นพลังงานยังไงวะ อาจิจ้ะ ฮู้ฮู้กระโดดลงไปนี่จะตายไหมทุกคนตายถามโง่ตายอย่างนี้ก็ตายเนี่ยถ้าทุกคนไปกรุงเทพทุกคนต้องผ่านเส้นนี้ใช่ไหมทุกคนที่จะมองเห็นกังหันลมที่อยู่ตรงเนี้ยถ้าทุกคนขี่จากกรุงเทพมาโคราชทุกคนจะเห็นกังหันลมใช่ไหมจะเป็นอย่างนี้ทำไมกังหันลมถึงหมุนไปทางนี้คือลมมันมาทางนี้นะครับเขาก็ ทำการ หมุนมอเตอร์ servo เขียนโปรแกรมโค้ดเข้าไป if else เข้าไปให้มันหมุนตามพื้นที่แนวของลม ขวางลมลมก็จะมาทางนี้ก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วถามว่าตอนนี้ลมแรงไหมก็ไม่เท่าไหร่นะถอดหมวกกันน็อกออกมาก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงลมพัดผ่าน นี่ตัวนี้ให้นวดได้นะทุกคนโคตรสุดอะ มาหลังจากที่เราได้ลงจากรถเราก็ซื้อตั๋วค่าบริการนะครับผมมีรถเฉพาะนะครับผมต้องเป็นรถ2แถวเท่านั้นเข้ามาเที่ยวตรงนี้จะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวผายายเที่ยงเทพเคยมาหรือยัง ครั้งแรก ครั้งแรกตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับพี่
อันนี้25อ่างพัฒนา
แล้วเขาจะพาเราไปไอ้ดริปกาแฟสดเขาดริปกันตรงไหน
ตรงนี้แหละเข้าไป
อ๋อเดินเข้าไปโอเค อู้ถ้าวิบากมาเนี่ยแป๊บเดียวเลยเทพนี่ถึงเลย อู้ทางนี้สบาย เส้นทางทำการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาเฮ้ยเหรอจริงดิโอ้แค่นี้นี่วิบากนี่อู้ทางง่ายสำหรับฉันเลยเดี๋ยวนี่แก นี่คือจุด checkpoint view เฮ้ยเห็นทางรถไฟด้วยปะนู่นฝั่งข้างหน้าเราก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะผา UFO นะครับผมถ้าใครมาขี่วิบากกับป่าลาบแล้วก็จันทึกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเขากระโดนแล้วแต่อาจจะเคยมาตรงนู้นถ้าตรงกลางกล้องเลยครับตรงนั้นก็จะเป็นที่ให้สำหรับกางเต็นท์ตรงนี้ก็คือเส้นทางไปโคราชเส้นทางไปกรุงเทพ อะไรของมึง
กลัวงูแล้วมึง
นี่ไหน นี่ อีเหี้ยงูอะไรเทพ ไม่รู้จงอางปะจงอางปะจงอางปะ ไปดูวิวแล้วค่อยไปดริฟกาแฟ ห้ามเข้าใกล้2 เมตรระวังตกหน้าผาผาผา โอ้ คนดู อ๋อเส้นทางนั้นที่เขาบอกว่าคือเส้นทางมิตรภาพเก่ามันจะมองเห็นเป็นเส้นลางๆนะครับทุกคนเนี่ย นู่นนี่คือเส้นมิตรภาพเก่านะครับผมก่อนที่ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำหรือบึงหรือเขื่อนอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกกันนะครับผมเส้นทางเมื่อก่อนนี้เส้นทางโบราณสัก100 ถึง 200 ปีเขาใช้เส้นทางนู้นนะครับผมไปกรุงเทพทุกวันนี้คือมันมีน้ำมันมีบึงอะไรเขาก็เลยใช้วิธีการอ้อมมาน่าจะใช้เส้นทางใหม่มาแล้วประมาณ100 กว่าปีสมัยตอนที่ผมมาป่าราบเราก็จะอยู่แถวแถวนู้น แถวนู้นแหละตอนเย็นก็จะมารวมกันวันอาทิตย์คนจะเยอะหน่อย แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นจันทึกหมู่บ้านจันทึกฝั่งโน้นก็จะเป็นเขากระโดน จะมีเขานี้กั้นกลางนั่นเองตรงนี้มีหนังสติ๊กให้ด้วยนะ หรือยังไงวะมีเงินด้วยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปดิเราได้ค่าน้ำมันพอดี <laughs> อันนี้คือถ้าทุกคนไม่เคยเจอมันคืออุปกรณ์ชนิดหนึ่งถ้าสมัยโบราณเมื่อ100 ปีหรือ200 ปีก่อนมันคือปืนดีๆนั่นเอง ใช้ในการล่าของป่านั่นเองนะทุกคนนะตอนนี้คืออากาศแบบดีๆแบบลมมันพัดผ่านไง ก็เลยเย็นๆ เดี๋ยวมาดูเรื่องความรู้สักหน่อยสถิติการปลูกป่านะครับผมทุกคนมีเด็กประมาณ 40,000 กว่าคนที่อยู่ในบ้านต้นไม้มีศูนย์ต่อมาปี 63 ย้อนลงมาเนาะคน 4,000 กว่าคนต้นไม้ก็ศูนย์
ปลูกต้นไม้ 3,832 ต้น
ปลูกต้นไม้ 3,000 ต่อมาคน 11,000 ปลูกต้นไม้
1,800
1,800 ปีต่อมาปลูกเท่านี้ต่อมาปลูกเท่านี้ปีนี้ปลูกเท่านี้เท่านี้แล้วก็ตั้งแต่63มาถึง64เลยไม่มีใครปลูกต้นไม้สักคนครับผมจบข่าวแบบนี้ยังไงวะลุงตู่จะรู้ไหมเนี่ยเอาปลูกทำไมอ๋อมันโควิดอยู่นะทุกคนจะไปปลูกมาจะรักโลกอะไรตอนนี้นะใครรัฐประหารไม่รู้เลยรัฐประหารใคร คนเดียวเลยไม่รู้
สวัสดีครับ
นี่พี่บอมเลยนะครับผมต้องให้เครดิตพี่บอมเลยพี่บอมบอกว่านั่งรถ2แถวขึ้นมานะอย่าลืมนะเลยต้องนั่งรถ2แถวขึ้นมามาดริปกาแฟกลางป่านะครับผมนี่วิธีการดริปเขานะครับผมเชื่อว่าคนที่อยู่นั่งอยู่คนเดียวเขาเป็นคนป่าหรือเปล่าเหงาไหมพี่
ไม่เหงาครับผม
ไม่เชื่ออยู่คนเดียวเลย
อันนี้ YouTube หรือเปล่าครับ
ไม่พี่ผมก็แค่คนธรรมดามาท่องเที่ยว
อัน นี้ผมติดตามอยู่ครับพี่ <laughs> เป็น
ขอบคุณครับ
FC ครับพี่
ขอบคุณครับแนะนำตัวหน่อยพี่
ครับผม ชื่อแบนครับผม
พี่แบน
ครับผม
คือที่ตรงนี้คือยังไงครับพี่ได้ชื่อเสียงเรียงนามยังไงผมเห็นว่าถ้ามาตรงนี้ต้องขึ้นมาดริปกาแฟด้วยมือเปล่า
อ่า อ่า ด้วยตัวเองครับผมเองใช่ครับเพราะว่าตรงนี้จะ
ด้วยตัวเองด้วย พี่จะสอนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับจะมีวิธีการสอนด้วยเพราะว่าตรงนี้จะเป็น signature ครับพี่ก็เป็นจุด
อ๋อ
content อีกแบบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เราได้มานั่ง drip กาแฟแบบธรรมชาติ
เฮ้ยร้อนยัง
ไม่ร้อนไม่ร้อนฮะโดนแดดนิดนึง
อ๋อ ชุดละยังไงถ้าทุกคนจะมาที่นี่แล้วมาดริป
ชุดละ50 บาทครับผม
50 บาทเอา
จะเป็นชุดอย่างนี้เลยเราสามารถยกไปนั่ง drip ตรงโซนหน้าผาได้
โอเคเอา3ชุดครับพี่
ได้ครับผม
ผมเองก็ชอบกาแฟอยู่แล้วเช้ามาก็ต้องกิน สัก 1-2 แก้วถ้าไม่กินก็จะปวดหัวอ่อนมันคือการที่คาเฟอีนนั้น
ใช่
เรียกร้องเรานั่นเองกาแฟเราใช้เป็นสูตรอะไรพี่
ครับ อันนี้จะใช้เป็นอาราบิก้า 100%ครับ
อาราบิก้า 100% เลย
ใช่ครับ
สุดยอดไปเลย
โอ้ยโคตรขม <laughs> ไม่ได้เนี่ยอร่อย
ได้ใช่ไหม ทุกคนก็มาได้นะครับผมถือว่าแบบชิลดีถ้ามาผมอยากให้ทุกคนมาสัก 4:30 มาถึงนี่ประมาณสัก 5 โมงอยู่ประมาณถึง 6 โมงดูพระอาทิตย์ตกดินก็มันก็จะดูดีเลยทีเดียวถ้าคุณมากับสาวเนี่ยมันก็จะโรแมนติกมากๆเลยถ้าสาวคนไหนมากับคุณรับรองว่าคุณน่าจะได้เขาเป็น
ภรรยา
<laughs> มาบอกรักตรงนี้ได้เลยใช่ไหมเทพเสียดายว่าเราทั้ง3คนนั้นโสดกันหมดเลยนะครับผม ไปกลับบ้านเลยแล้วก็ใครที่ว่างก็แวะเข้ามานะครับผมหลังทางเข้า มันไกลห่างจากทางเข้าสัก10 กิโลได้เองมั้ง 10 ถึง 15 กิโลเข้ามาทางนี้นะครับ ขึ้นมาถ้าใครจะไปกรุงเทพก็แวะชม ดวงอาทิตย์ตกดินตรงนี้ ก่อนเดินทางก็ได้ หรือใครมาจากกรุงเทพจะมาแวะ มาโคราชก็มาแวะได้ สวยเหมือนกัน เฮ้ย ขออะไรนาย นายขออะไรขอสามชาตินะ นายลองขอคันนี้ดูลองขอคันนี้ลองขอคันนี้ดู เขาจะให้ไหม เขาไม่ให้เนี่ย คันนี้ขอดิ เออ เฮ้ย ไม่บีบให้เลยว่ะไปพี่ไปละไอ้นาย เพื่อนพี่ไปไกลละ ใจร้ายอ่ะไม่ให้แต่น้องอ่ะน้องขอกันตั้งเยอะ
เอาตัวธรรมดา
ใช่ธรรมดาครับ
ไม่ลองเอาตัว V
ไม่ลองครับพี่เพราะว่าเคยลองแล้วไม่ได้เกิดผลรถผมแรงอยู่แล้วพี่
ใช่เหรอ
แค่นี้ก็ขี่ไม่สุดแล้วพี่พี่เคยขี่299ไหม
เกิดตั้งแต่
พี่จะเอาแรงกว่า299ไปทำไม
เนาะ
ใช่พี่แค่นี้พอรถผมแค่นี้แรงแล้วพี่บอกตรงประมาณ340อะความเร็วพี่นี่ผมไม่ได้โม้นะพี่ใช่
สุดไหม
ใช่ครับสุด340พี่
บินสุดเลยเหรอ
ใช่พี่
โอ้ต้านลมได้ไง
สุดยอดไงพี่ผมนักแข่ง MotoGP เดี๋ยวพี่รู้จักไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมกล้องนะพี่เนี่ยพี่รู้จักผมรู้จักกล้อง Moto2 ไหม
ผมเคยได้ยินนะแต่ผมไม่เคย
ผมกล้อง Moto2 ใช่ครับผมกล้อง Moto2 ครับ
I feel so happy.
<laughs> หยอกหยอกหยอกกล้องแกล้งบ้าเลยเลซ่าคนโสดตัวนี้ <laughs> ยัดเข้มึงผ่ามาเลยเหรอ แม่งสุดว่ะ ไอ้เชี่ยมุดอีกแล้ว สุดว่ะ
Medication. I'm only going with the good vibrations. Vibrations. I got all your mommy sing.
โคตรเท่โพสเลยบางโคตรหลังความ หมวกกันน็อกไม่ใส่ใส่แต่ goggle 100%แสดงว่ามีหัวใจเป็นชาววิบาก เท่เท่เท่ แหมมันเท่จริงๆกลัวแต่แมงเข้าตา แต่ไม่กลัวเจ็บหัวเจ็บอะไร save แต่ดวงตา โคตรเท่ สุดยอด โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณการที่รับชมจนจบสวัสดีครับ